ตุ้งติ้ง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 ตุ้ง โอเคเอาล่ะทุกคน มาเรามา สานต่อให้จบกับโรงงานนรกนี่กันดีกว่านะครับ เหมือนเขากำลังผลิตการ์ดเลยมาถึงก็เจอเลยวะเนี่ย สวัสดีครับบอส ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม มีอะไรสำรวจไหม นี่ถังขยะรีไซเคิล อุ้ยเจอแพ็คการ์ดอาริกาโตะ อ๋อเป็นเกี่ยวกับแบตเฮ้ยอันนี้เหมือนไปร้านค้าใช่ไหม ตาเอ๋ไม่มีอะไรเลย ขอสำรวจก่อนเลยกันนะคุณเนี่ย ไซบอก อุ้ย puzzle เอาละได้เวลาแก้ไขละ เอ้า อะไรวะ ผมไม่เข้าใจอยู่ก็ได้อย่างงง คือผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่ามันให้ทำอะไรนะครับแต่ได้มาก็ดี ก็เป็นเรื่องที่ดีเอ้ยได้2แพ็คเลย ก็ดีก็ดีก็เป็นเรื่องที่ดี มีอีกอันนึงยาวๆไป อ๋อได้แล้วโอ้โหได้2แพ็คแบบ4แพ็คแบบ easy เราสามารถเข้าไปดูแล้วกันนะครับแต่ผมว่า deck ผมน่าจะ เป็น The God แล้วตอนเนี้ยมา POT เลยใช่ไหมขอคุยด้วยหน่อยแล้วกันนะไอ้หนุ่ม อะไรนะจะมาสู้กับฉันอย่างนั้นเหรอนายขอดู deck นายหน่อยสิเอาไปเลย แล้วมันมาจุดๆอะไรของมัน การ์ดอ่อนๆการ์ดพวกนี้มันไม่มีการทำงานร่วมกันเลย ไอ้เจ้าพวกนี้มันไม่มีทางมาสู้ฉันได้หรอกโอ้โห คุณดูถูกยูลาอูลายูริผมอย่างนั้นเหรอ ฟังนะฉันพยายามจะทำไอ้พวกนี้ให้เสร็จแต่ พวกหุ่นยนต์มันลงไปในทางของถังขยะก็คือกำลังจัดสายพานอะไรแบบนี้อยู่แต่ว่าจัดล่วงถังขยะไปแล้ว ไปบอกพวกคนงานพวกนั้นซิว่าให้ส่งอะไรดีๆมาให้ฉันสักทีแล้วก็บอกเขาด้วยว่าโยนตัวพวกเขาออกมาในเส้นทางเลยถ้ามันจำเป็น อ้อแล้วก็ได้โปรดเลยนะทำให้เด็กนายมันเหมาะสมหน่อยได้ไหม โอ้โหเดี๋ยวก็โดนซัดสลอกนะลุง เราต้องไปสู้กับใครหรือเปล่าอันนี้มี ต้องใส่แบต นี่เหรอ เรียบร้อย เซฟ เราต้องใส่แบต ใส่ให้ได้6อันนี้มี1แล้วก็อย่างนี้ปะ ก็ดูยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันแฮะ <laughs> คือผมใส่มั่วนะอันนี้ แล้วไปไงต่ออ่ะ อ๋อประตูนี่เหรอ เฮ้ยแพ็กการ์ดโอ้โหแจกแพ็กเยอะดีอันนี้ชอบชอบ ขอบคุณมากแฮะ ขอแพ็กอีกสวย เฮ้ยเขาแจกเยอะจัง มีอะไรมีทางข้างบนคุยได้ไหม อะไรเนี่ยนายต้องการอะไร ที่นี่มันยุ่งมากเลย อะไรนะ POT ไม่พอใจกับของกับ อะไรนะ POT ไม่พอใจกับของที่ฉันส่งไปอย่างนั้นเหรอแต่ฉันก็เป็นแค่ ผู้ตรวจตาเท่านั้น อ๋อผู้ตรวจเช็ค QC อะไรแบบนั้น การที่ใส่ หุ่นยนต์ที่ดีกว่าเข้าไปในสายพานน่ะฉันต้องการจุดๆว่าแต่นายเป็นใครเนี่ย นายได้รับคำสั่งจาก POT เหรอ POT จะเชื่อใจเฉพาะคนที่มีความสามารถด้านเกมการ์ดเท่านั้น อ้าวอยากจะลองเหรอ ฉันยุ่งมากจริงๆนะแต่ฉันจะต้องรู้ให้ได้ว่านายมีคุณสมบัติพอที่จะ ให้คำสั่งฉันหรือเปล่า โอ้ยก็คืออยากจะโดนซัดกลับบ้านก็ว่ามาตรงๆเลยครับน้องชาย พลังโจมตีมันศูนย์หมดเลยงั้นเราจบ turn ไปก่อน ขอดอเป็น <laughs> จบ turn ขอดอเป็นสวย อ๋อไม่พอโทษ นี่ไง อูลายูริเดอะแบกคุงได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว นี่ไงแค่นี้มันก็ตุยแล้วครับ ไอตัวนี้ทำอะไรได้นะ นี่ไงเพิ่มการ์ด <laughs> โอ้โหปั๊มเขาเรียกว่าปั๊มปตท. แต่ก็ตายอยู่ดี โอ้ easy เกินอูลายูริเดอะแบก โอ้ข้อความจาก POT จะเป็นของแท้อย่างแน่นอน แง่สิ ก็นั่นแหละอย่างที่ฉันได้เคยพูดไปฉันเป็นแค่คนตรวจการฉันไม่ใช่ engineer หรือเป็นดีไซเนอร์ ฉันส่งหุ่นตัวใหม่ไปที่บนสายพานไม่ได้หรอกนะแต่ฉัน สามารถส่งตัวเองลงไปได้ ฉันภูมิใจนะที่ได้ รับใช้ POT ด้วยความศรัทธา แล้วเจอกันนะเจ้าคนแปลกหน้า เรียบร้อยครับลงสายพานไปแล้ว และถอดหัวลงไปเลยพ่อหนุ่มไม่นะ ลาก่อน แต่เป็นคนดีมากแน่ๆ แต่ นายอ่อนเกินไป คนต่อไปหัวไฟลุกมาเลย ปั๊มอะไรกำลังทำไม่นี่เหรอแฮมเบอร์เกอร์ ไปไงวะอ๋อลืมใส่แบตก่อน เนี่ย นี่ไงผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันทำงานยังไงอ่ะผมก็ใส่ไปมั่วๆแล้วมันก็ได้ ขอบคุณมากเลย และอีกหนึ่งชิ้น เพื่อการเปิดสะพานอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อผมพอเข้าใจแล้วก็คือถ้าเราใส่อันนี้เพิ่มเข้าไปไอ้เลขตัวนี้มันจะบวกเพิ่มครับ งั้นตอนนี้เรามี2 3 4แต่อันนี้คืออะไรผมไม่รู้เหมือนกันอ๋อก็คือใส่ให้มันเต็มเฉยๆนี้เรามี4ที่ นี่ไงได้แล้ว มันใส่ทับเลขก็ได้นี่หว่าอะโถเอ้ย อันนี้แก้นานอยู่ถือว่ามีความยากเย็นในระดับที่พอรับไหวนะครับ ไม่มีอะไรให้เก็บอีกแล้วเหรอเสียดายจังมา ไอ้พ่อหนุ่มไฟลุกหัวฟักทอง <laughs> อะไรเนี่ย พวกเราคือ ฉันคือ The Melter พวกเขาส่งวัตถุดิบแบบ ดิบๆมาให้วัตถุดิบที่ดิบๆและฉัน ดูนี่สินายเดี๋ยวนายก็รู้ว่ามันทำงานยังไง ไอ้หมอนี่มันพูดแปลกๆแฮะ เอ้าโถ่เอ้ย ผมชอบกดเบิ้ลนะเมาส์เบิ้ลนะหรืออะไรเนี่ย หรือในอีกคำหนึ่งเราควรจะซัดกันแม่งเอ้ยแล้วผมกดข้ามไปตั้ง 2-3 ดอกแม่งเอ้ยเมาส์มันเบิ้ลอะ โอเค งั้นผมจะจบ turn ไปก่อนแล้วกัน อุ้ย นาหนีโกเร เราจะลงไปตี นี่ไง เรายังไม่ตายครับเรายังคงหายใจ อุรายุริซัง The Best of Gamer Thailand ได้ลงมาแล้ว ตีเขาให้ เฮ้ยมันสร้างมาเรื่อยๆเลยโกงเป้า ว่าเราต้อง อัญเชิญโครงกระดูก นี่ครับจบเชิญ นี่ไงถ้ามันไม่มีแบบสองข้างมันโอ้มันยังคงเรียกได้อยู่ เรามีหมีเรามีโครงกระดูก นี่ไงได้มาแล้ว2อัน บูชายัน มาบอร์ดที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วอ่ะ ใครมันจะชนะได้ผมถามจริงๆเหอะ นี่ไงโดน damage ไปแบบมหาศาลบานตะไทย ขอบคุณสำหรับฟอยล์ฟรีๆนะฮะคุณเมลเตอร์ โอเคเรียบร้อยเอ้าโถ เป็นการต่อสู้ที่เยี่ยมมากว่าแต่นายมีอะไรที่จะบอกฉันอย่างนั้นเหรอ อ๋อ PO3 ต้องการหุ่นยนต์ที่ดีกว่าอย่างนั้นเหรอเพื่อสแกนเนอร์ของเขา มันค่อนข้างยากเลยนะนายเห็นไหมฉันแค่ละลายเหล็กเท่านั้นแต่ฉันไม่สามารถจะ reprogram ของไอ้ที่ปั๊มได้เข้าใจไหม ทำไมมันเมาส์มันเบิ้ลวะทำไมเนี่ย นี่ก็เป็นทางหนึ่งที่จะส่งหุ่นยนต์ใหม่อย่างน้อยหนึ่งตัวลงไปในสายพาน แล้วก็ถอดหัวลงไปสวย คือผมเมาส์มันเบิ้ลหรือว่ามันคืออะไรวะเมื่อกี้ เมาส์ผมเบิ้ลเหรอแม่งเอ้ย กดทีนึงแล้วมันไปถึง2โคตรอร่อยไอ้บ้า ยังไงได้แล้ว ได้เฉย โอ้ขอบคุณมาก เอาละอันนี้คือโดดลงไปอ่ะ เอาเป็นล่วงไปแล้ว มันเป็นลิฟต์หรือเปล่าเจอกับใครอีกแล้วเนี่ยหุ่นตัวนี้เหรอ หุ่นอยู่ไหนวะอ๋อนี่เหรอ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง อย่าเพิ่งไปไหนขอก่อนเลย มา มาเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลา รู้อะไรไหมเพื่อนฉันไม่สามารถละสายตาจากการทำงานได้เลย ฉันจะให้อันนี้กับนายนะ เอ้า ไม่ต้องสู้เหรอ เอาเพกไปเอาอยู่ๆก็แจกของฟรีเฉย ตอนนี้ออกไปได้แล้วฉันต้องใช้สมาธิ โยนั่นใช่ POT ต้องให้รางวัลฉันอย่างงามแน่ๆสำหรับมันอะไรคุณหมายถึงอะไรคุณพูดถึงอะไรกันฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะมันบั๊กหรืออะไร มันเดี๋ยวมันคืออะไรมันบั๊กหรือมันคืออะไรครับ คุณเห็นปะนี่ มันบั๊กเหรอ เฮ้ยผมว่ามันไม่ใช่บั๊กมันคือ เชี่ยอะไรก็ไม่รู้ยังหลอนเลยเยอะ เราคุยกับมันอีกสักทีได้ไหม โอเคเนี่ยมันกล่องอะไรมันกล่องดำครับยังหลอนเลยอะ เราน่าจะต้องกลับไปหา POT เพื่อทำการซัดหน้ากระบาลมัน เอาละเราจะมาจบเรื่องนี้กันนะครับพี่ชาย ผมมาแล้วไบอันโอคอนเนอร์ใครวะ มันไม่มีหุ่นยนต์ที่ดีกว่ามาเลยนะแต่นายสู้กับคนงานของฉันหมดแล้วเหรอและนายชนะใช่ไหม เฮ้ยไอเด็กนี้อีกแล้วเหรอ มันดูถูกเด็กผมจังเดี๋ยวโดนตบให้ร้องให้ปากฉีกเลย ว้าวนายชนะพวกเขาด้วยไอ้แบบนี้เหรอเนี่ย ใช้ได้ เดี๋ยวก็ชนะคุณด้วยไอ้ POT บางทีอาจจะมีคอมโบอะไรที่ฉันพลาดไปนะแต่ เอาเลย อุ้ยอะไรอ่ะ นายเห็นสายลำเลียงนี่ไหมมันเหมือนกับโรงงานของฉันเลย จบเทอมไว้ก่อนแล้วกันนะ แล้วถ้ามันบิดมามันก็จะบิดมาฝั่งผมปะเนี่ย โอเคมาดูกันว่าจะทำยังไงได้ไหนแล้ว เราต้องน่าจะต้องตีมันก่อนครับไม่งั้นเราจะโดน damage เยอะเกินไป ลงไปเลย เพราะยังไง turn หน้าไอ้ตัวนี้ก็จะมาเป็นฝั่งเราใช่ไหม ถูกต้องหรือเปล่า ขอร้องเฮ้ยเป็นของเราแต่ได้กระดูกมาไม่คุ้มค่าเลย เราจะโดน เราต้องลงไปบล็อกครับไม่งั้นเราจะตายผมจะลงกระต่ายไปบล็อกแล้วกันนะ ลงกระต่ายไปบล็อก โอเคจบ turn เอ้ามันไม่เลื่อนเหรอ เอาโทผมนึกว่ามันจะเลื่อน แต่ผมว่าเราน่าจะเจองานยากอยู่นะถ้าเราจบมันได้ไม่ไวพอนะครับเราอาจจะเสียอูรายูริไปให้มันได้เพราะฉะนั้นเราต้อง รีบ รีบรีบเลย แต่ ก่อนหน้านั้นนะครับ ลงมานี่เลยคุณหมี เพี้ย อย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เฮ้ยหมีจะกลายเป็นของมันแล้ว มันจะขยับไปเรื่อยๆ อะไรนี่ หมียังเป็นของเราอยู่ครับ จนกว่าจะถึง turn ถัดไปเอ้าทำไมหมีตายอ่ะ อ๋อน่าจะเป็น skill แอนนั้น ผมจะ จบ turn ไปก่อน จบ turn ไปก่อน ไม่ต้องจบ turn 1 2 3 4 5อย่างนี้แล้วกัน โอเคมาดูกัน phase 2ว่านายจะทำอะไรนะเพื่อน มานายทำอะไรกับ phase 2นี้ อุ้ย มันก๊อปเหรอโอ้โห อุ้ยแต่เราได้หมีมาเพียบเลย แต่เราจะ ไม่ให้หมีมันเด็ดขาดครับเพราะฉะนั้นผมบูชายันทิ้งเลยแล้วกันนะ อย่างนี้แล้วกันเอาไปบล็อกด้วย โอเค โอ้ย อุลายูริ ถ้าไว้ตรงนี้ไอ้นี่ตีตายโอเคเอาไว้ตรงนี้แหละ เอ้ยเอาลืมดูเลือดตัวเองอะโถเอ้ย แม่งเอ้ยเกือบแล้ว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  ตอนหน้าผมโดน3 damage งั้นผมจะ เรียกกบเอาไว้ก่อน โอเค ฉันยังไม่ตาย ฉันยังคงหายใจ อย่างนี้ เพี้ย เพี้ยนี่ไงได้คืนมาแล้วอุ้ยแต่มันจะก๊อปอุลายูริผมแบบมหาศาลเฮ้ยแต่ผมว่าอาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้นะ อาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้นะเอาจริงแล้ว เราต้องให้ฝั่งมันตายเยอะๆครับ อย่างนี้แหละ โอเค จบ turn เดี๋ยวที่มันจะก๊อปยังไงมันจะก๊อปน่าจะก๊อปอุรายูริแบบเยอะมาก แต่เธอหน้าอุรายูริก็จะวนมาหาเรา โอเค เราแค่ ต้องหาตัวอะไรไปบล็อกครับ โอเคก่อนตัวนี้ตายขอคุ้มๆเลย ขอคุ้มคุ้ม คุ้มคุ้ม คุ้มคุ้มคุ้มค่าโอเคแล้วก็บล็อก แล้วก็จบ turn เฮ้ยเดี๋ยวได้มาตัวนี้ผมตายโอ้มันเป็นกระดูกนี่หว่าผมลืมไป กระดูกมันตีแล้วมันตายโอ้โถเอ้ย นึกว่าจะง่ายนะไอหมอนี่ คือผมพลาดไปเยอะมากเลยช่วงนี้คือแบบเบอร์ ภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน จบ turn แมนติสก็อต ลงมาช่องนี้ ขอเลยนะ นี่ไง ตาย ก๊อปไปก๊อปแมนติสไม่ได้เหรอ แมนติสเก่งนะโอ้ อะไรได้อยู่โอราโยริยังเป็นของเราอยู่ เรียกอันนี้ไปนะครับเพื่อที่ งั้นเรา ไม่ได้เราต้องลงหมีตรงนี้ครับไม่งั้นเราจะตาย นี่แหละจบ turn โอเค จบ turn หน้าเราชนะ เรียบร้อย อุรายูริก็ยังคงเป็นอุรายูริที่แข็งแกร่งอยู่วันยังค่ำนะครับผม บูสโต บูสโต บูสโตไปลุย โอ้โห damage มหาศาลนี้ที่อร่อยอร่อยบ่อยมาก มาเลย14ก้อน โอ้โห แต่คงไม่ได้ใช้แล้วเพราะมันจบแล้ว ฉันว่าเกมที่สมบูรณ์แบบมันไม่เหมาะกับ RNG ที่ดี RNG ก็คือแบบแรนดอมอะไรแบบนั้น เอาว่าเราเก็บครบทั้ง 4 ของ The Scribe เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถูกต้องไหม มีอะไรให้ไปต่อหรือเปล่า นายมีความต้องการที่จะเป็น The Sky of Death อย่างนั้นเหรอ <laughs> ช่างไรเดียงสาจริงๆนะ นายควรจะเปลี่ยนความคิดของนายสมัย ดูหน้าแม่งดีหน้าแม่งยังบืดเลย ขอบคุณสำหรับแพ็ค ที่ไร้ประโยชน์ เข้าใจไหมไอ PO ไอหม้อต้ม ไอหม้อต้มมาม่า นี่คือหมดแล้วหรือ หมดแล้วเหรอ ต้องไปไหนต่อ อุ้ย เย้ นี่ถึงเวลาแล้วที่ The Challenger จะเลือก The Sky ที่เราจะมาแทนนะครับผม ต้องเลือกอย่างนั้นนะ เธอต้องเลือกอะไรกัน เอาเป็นไง เราเลือก เด็กอันนี้มาแล้วก็จะเป็นแทนคนนี้แหละ The Sky of Death นะครับ คุณช้างน้อย เจอแมนด้านะครับผม ใครวะ ไป นี่คุณต้องการแทนที่กีโมราแล้วก็เป็น The Sky of Death ใช่หรือมือไล่ก็ yes เอาแล้วท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด มันช่างเร็วมาก โชคไม่ดีนักที่ฉันยังไม่ได้ของที่ฉันอยากจะได้ แล้วหลังจากนั้นพวกเราก็ถูกบังคับให้เข้าสู่วงจรอุบาทอีกครั้งหนึ่ง มันขึ้นอยู่กับฉัน ฉันจะลบทุกอย่างออกและจะพาพวกเราทุกคนไปสู่ความอมตะและ ความสันติสุข ขั้นสูงสุด แต่ไม่ใช่วันนี้ ใครละคือ The Sky ที่โชคดีในครั้งนี้ล่ะ POT นี่มันแย่ที่สุดเลย ทำอย่างที่นายต้องการเลยเจ้าคอมพิวเตอร์เร็วซ้ำ เอ้าหายไปแล้ว เจ้าศพผู้น่าสงสารฉันจะไม่พลาดเสียง โหยหวนของเธอเลย ตอนนี้มาเล่นกัน เล่นอะไรอีกอะ ผมเพิ่งตบ เดี้ยงไปไม่ใช่เหรอ ยังจะมาอีกเหรอ มาไม่รู้ แล้วหนูก็ไม่สน และข้างหลังเป็นดวงจันทร์ด้วยดวงจันทร์อีกแล้วอ่ะ ก็ไปก่อน3 damage หุ้ย การ์ดดำ เฮ้ยมันคือการ์ด The Bug อะไรครับเนี่ย อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหพัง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 หมดแล้วพังหมดแล้ว เอ้ย โอ้โหพังพังเกมกูพัง <laughs> โอ้ระเบิดระเบิดระเบิด โอเครู้เรื่องรู้เรื่องเลยรู้เรื่องเลย เชี่ยอะไรเนี่ย ไม่นะยืดด้วยเฮ้ยเลย กูต้องร้องนานแค่ไหนเนี่ย ใกล้ยัง เดี๋ยว อะไรเนี่ย ทำไมมันใกล้ชิดเหลือเกินอุ๊ยสวัสดีครับ เฮ้ยมันกลับมาสู่สภาวะปกติแล้วหรือเปล่า โอ้โหไอ POT แบบตัวเป็นๆว่ะ สวัสดีครับพ่อหนุ่ม สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่าหน้าเธอคุ้นๆแค่ผมมองคุณยังไม่ค่อยชัด นายจ้องเสร็จแล้วอย่างนั้นเหรอ ใจเย็นครับผมยังจ้องตาคุณและไว้หวั่นอยู่เลยนะฮะคุณ POT คุณเล่นอะไรเนี่ย <laughs> โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ เราก็มาเจอกับเรื่องบ้าอะไรก็ไม่รู้ครับอยู่ๆเราก็กลับมาโผล่ในที่ที่เราเหมือนจะคุ้นเคยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับในภาพที่เปลี่ยนไปกลายเป็น 3D อีกครั้งหนึ่งและข้างหน้าเราก็เป็นไอ้หุ่นกระป๋อง POT นั่นเองนะครับผมแต่ สำหรับวันนี้เวลาของเราก็ หมดแล้วนะครับผมโอ้น่าเสียดายจังเลยหรือเปล่า <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับ The มันชื่อเกมอะไรนะ Inscryption นะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืม กดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับ